มาครับมาชมคู่ที่สี่ครับผู้ใหญ่ไก่ X สนามไก่ชนครับในชุดสีชมพูครับ กับวุ่นวาย X สายเรือทีมครับกับเสื้อเป็นสีขาวนะครับ เนื่องจากสีเสื้อของทั้งสองทีมใกล้เคียงกันเหลือเกินนะฮะ วุ่นวายในเสื้อขาวครับผู้ใหญ่ไก่ครับชมพูครับ ยังคงออนไลน์กันสดๆพร้อมกันสองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับ โอ้ข้าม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 ไปแล้วครับเสือสิงห์ลานาสัตว์โอ้โห เตะข้ามมาเลยลูกเตะข้ามเลยเตะข้ามเตะถึงไหมเออเตะไหมเตะไหม เจ้าตัวเล็กบอกกูผิดอะไรวะ เตะมาใหม่หรือว่าเตะเข้ามาใหม่เลย บอลมาใหม่ครับของผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่มาครับ โอเคครับ ยังได้อยู่ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ยืนขึ้นหลังเข้าไปครับ แทงมายังได้แม่ไม่รีบเหรอครับตอนนี้ครับเป็นนัดแรกของผู้ใหญ่ไก่นะครับแต่เป็นนัดที่สองของวุ่นวายเอ็กซ์สายเรือทีมนะฮะ วุ่นวายนี่นัดแรกนี่แพ้มาครับนัดนี้นี่ต้องเก็บคะแนนให้ได้แล้วครับ เพื่อที่จะไปต่อในรอบต่อไปครับแจ้งทุกๆทีมนะฮะแหมมันมีการดังฟ้าที่ว่างสองใบครับในรอบแรกครับ ทีมไหนที่ตกรอบแรกนะฮะ อยากแก้มือแก้ตัวนี่มีพื้นที่ให้อีกสองที่นะฮะ เอทีมงานฝ่ายจัดแจ้งมาแล้วครับสมัครใหม่เข้ามาแก้มือใหม่เพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นครับแม่ อยากแก้มือนะครับอีกสองทีมนะฮะมีที่ว่างให้อีกสองทีมครับใครตกรอบแรกนะฮะอยากแก้มือแก้ตัวนี่มีอีกสองทีมครับ แจ้งความจำนงไว้ได้เลยครับที่ทางฝ่ายจัดที่ เต็นท์สีส้มๆครับเกตเลตครับไปแจ้งทีมงานฝ่ายจัดได้เลยครับแหมบอกขอแก้มือครับ มูลค่าการแก้มือแค่สองใบเทาเท่านั้นครับ จังหวะนี้โอ้โห แม่มีบอกว่าบักเหี่ยวสู้ๆครับแม่ชื่อนี้สุดยอดครับ <laughs> บักเหี่ยวเลยใช่ไหมครับชื่อนี้ชื่อจริงใช่ไหมครับ <laughs> มีบอกบักเหี่ยวสู้ๆเลยฮะ ผู้ใหญ่ไก่สีชมพูฮะวุ่นวายสีขาว ผู้ใหญ่ไก่จังหวะนี้แม่ วุ่นวายต้องชกออกไปก่อนครับ กลายเป็นบอลจากเตะมุมครับกรรมการให้เป็นเตะมุม เป็นเตะมุมของผู้ใหญ่ไก่ครับ ผู้ใหญ่ไก่ยิงโอ้โหวุ่นวาย วุ่นวาย ระวังครับระวัง ระวังครับจังหวะนี้แม่ ไม่โดนกรรมการบอกไม่โดน กรรมการเลยเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของวุ่นวายครับ ยกมาจังหวะนี้ครับ แม่วุ่นวายดักได้วุ่นวายอยู่ครับระวังครับระวัง วุ่นวายขึ้นหลังกลับไป วุ่นวายยกมาแล้วเอาโอ้โหเจ็บไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับวุ่นวาย เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ ผู้ใหญ่ไก่ครับ แทงออกมายังเป็นบอลของผู้ใหญ่ไก่ครับเขาเคาะบอลซ้ายขวาครับคลองบอลไปครับไม่โอ้ระวังครับตัวนี้ เป็นบอลทุ่มของวุ่นวาย วุ่นวายทุ่มไปแล้วครับเจ็บได้ไหมยังได้มีตัวเติมไหลเข้ามาแถวสองโอ้โห แม่ใจอะไรเข้าขวาแล้วโดนบล็อก เอ้ยังไม่ได้ครับวุ่นวายกรรมการได้รถต่อไปวุ่นวายเจอจังหวะนี้โดนดักไว้ครับยังเป็นบอลของวุ่นวาย แม่จังหวะนี้ครับ แม่คุณแท็บคนกากากบอกว่าต้นสั่งมายังครับผู้ใหญ่ไก่ <laughs> ต้นสั่งแม่ชื่อนี้สแปร ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยฮะ มาใหม่ครับผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ค่อยๆลำเลียงบอลมาครับ เปลี่ยนฟากเปลี่ยนฝั่งมาทางกาบซ้าย ยังคงจังหวะนี้แทงมาแล้วแม่ ได้ไหมพิงไว้ หัก หลบคือหลังมาแม่ไม่ได้ครับ เคาะมาไม่ได้เหมือนกันอูระวังครับลม เออ แหม่ข้างหลังบรรยากาศนี่ใครจองซุ้มไว้นี่รอแข่งขันนี่ชมนั่งชมบรรยากาศได้แบบสบายๆเลยนะฮะ แหมสุดยอดครับ แต่อย่าเติมเจ้าป่าเยอะไปหน่อย <laughs> พอถึงตัวเองแข่งนี่ <laughs> ไปไม่ได้เลยโอ้โหหากิ้งเลยนะ <laughs> ผมมองผมมองไปข้างหลังแล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่มีแต่น้ำฟองแล้วตอนนี้ครับมีทุกอย่างครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้วุ่นวายดักไหม แหม ทีมงานสวนเทียนคูณเราไปมีบริการเลยครับด้านสวนเทียนคูณครับแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเข้าหน้าต่างครับแม่เข้าหน้าต่างครับ แหม ช่างกล้องเราตอนนี้เป็นมือสามครับแม่ เดี๋ยวพีทเราวันนี้ถือว่าทำได้ครับ ต้องขอความแสดงเสียใจกับพี่เอิญด้วยครับวันนี้ไม่มีเพื่อนแชทด้วยฮะ <laughs> มียังยังมีแวะไปแซวเด็กๆอีกฮะ ลำเลียงมาทางกาขวาครับ ผู้ใหญ่ไก่ โอ้ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับเหลือหลังคนเดียว กะจะเอาให้จบในเกมอะไรแบบนี้ครับเอาให้ได้เอาแล้วเดี๋ยววุ่นวายวุ่นวายแล้ววุ่นวายยกมาไม่ได้ครับ ยังเป็นบอลของผู้ใหญ่ไก่ แหมของบอลได้ก็จริงครับผู้ใหญ่ไก่ครับแต่ยังไม่สามารถที่จะ ยิงประตูขึ้นนำได้แล้วครับ ขวามาครับ แหมคืนแล้วก็ไป ผู้ใหญ่ไก่ วุ่นวายวุ่นวายก็พยายามที่จะเบียดเอาบอลมาให้ได้เหมือนกันแล้วครับ เข้าทางแถวสองไม่ยิงโดนดักแล้วแบบนี้โดนดักแล้วได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นบอลของ แหมยังเป็นบอลของผู้ใหญ่ไก่ครับ บอลของผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ออกมาครับยังได้อยู่ แหวกโอ้โหโดนจิ้มแล้วเป็นจังหวะนี้เป็นบอลของวุ่นวายครับโดนผู้เล่นของผู้ใหญ่ไก่ออกไป คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ Big เอ็ม แปดสิบแปด ที เอส Sport ครับพบกับมาดามเจน X ฟินซัง X ปริญญาพัฒน์ครับ ในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ Big เอ็ม แปดสิบแปด กับมาดามเจนครับในคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ ยกยาวยาวมาโมงเช็ด ยังไงก็ระวังระวัง ยังได้อยู่ไหล ล็อก ยิงเอาแม่ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วยังไง ยังไงแล้วฟาวนี่ครับขอโทษขอโพยกันครับนี่น้ำใจนักกีฬาครับ สุดยอดครับนี่ฮะ action ตากล้องเรา สูงเข้าสูงออกแม่มืออาชีพครับ ทีมงานมือสองมือสามเรานี่สุดยอดครับใครก็ได้ครับตอนนี้ครับ ฟรีคิกของผู้ใหญ่ไก่ ยิง แล้วแถวสองไม่ได้ครับวุ่นวายเคลียร์ วุ่นวายยังเคลียร์หากมีคะแนนนี้อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสเข้ารอบครับต้องเอาโดนบีบโดนบีบผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่ไก่มาแล้วหลุดแล้ว เจอวุ่นวายโอ้โหไปไหนครับตอนนี้ อย่างดีครับอย่างดีครับกลับขึ้นมาตรงนี้ครับ เออ ยังได้ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของผู้ใหญ่ไก่ครับ ส่งมาครับ สุดยอดครับ ไหลออกไปทางกาบซ้ายครับ ผู้ใหญ่ไก่ จิ้มไว้ครับวุ่นวายวุ่นวายมาแล้ววุ่นวายวุ่นวายยกแล้ว แม่โดนผู้ใหญ่ไก่ดักไว้ได้ ยังขยับยังไม่ขยับครับตอนนี้ เดี๋ยวเราวุ่นวายดักแล้ว แม่ กรรมการมองแล้วไม่ได้เปรียบครับจังหวะนี้ครับ แม่มองแล้วไม่ได้เปรียบครับ เป็นบอลของผู้ใหญ่ไก่ครับผู้ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับบิ๊กเอ็มแปดสิบแปดกับมาดามเจนครับบิ๊กเอ็มแปดสิบแปดกับมาดามเจนครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ ทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเตรียมพร้อมเดินสวนสนามแล้ว จังหวะนี้โอ้โห โล่งโล่งครับแต่แปรมัน ไม่เต็มเท้าแล้วจังหวะนี้ครับ แม่ ไม่อยากจะเชื่อครับจังหวะนี้ ยังครับยังรอดพ้นการเสียประตูครับวุ่นวายแต่เปิดมาไม่ดี มาเข้าทางผู้เล่นของ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ยังได้ผู้ใหญ่ไก่เปิดมาโมงโช นี่ฮะคองบอลบุกแล้วก็ยิงแม่เหมือน ขาดอย่างเดียวคือประตูครับตอนนี้ครับสำหรับผู้ใหญ่ไก่ วุ่นวายนี่ไม่ได้ครับรับแน่นๆโต้กลับโป้งเดียวนี่เป็นไปได้นะฮะ ยกยาวๆมาของวุ่นวาย ติดทางผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ขึ้นหลังกลับไป ทางออกมาทางกลับขวา ไหลออกไปแล้วโอ้โห เสียบอลไปเองครับจังหวะนี้ครับถ่างบอลไปถ่ายบอลมานี่กลายเป็นเสียบอลเลยครับสำหรับผู้ใหญ่ไก่ครับ เป็นบอลของวุ่นวาย วุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวายแหวกมาเองแล้ววุ่นวายเอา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 บอลบอลมันไม่เชื่องเท้าแต่ยังได้วุ่นวาย วุ่นวายแตะเข้ามาติดยิงได้ไงโอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้วครับเดินยังไงครับได้ยังไงครับรับแน่นๆมานี่มีโอกาสได้จบก็วุ่นวายครับ เออเอาละสิครับผู้ใหญ่ไก่ ตราบใดที่ประตูขึ้นนำไม่ได้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ ผู้ใหญ่ไก่ ผู้ใหญ่ไก่ คืนหลังกลับมาครับ สองเก้า ยกมาที่เก้าสอง เก้าสองเก้าสองไปเองแล้วแล้วก็เปิดหักเข้าไปครับติดผู้เล่นของวุ่นวาย เอาละสิครับเอาละสิครับ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับ Big M แปดสิบแปด เอ็กซ์ ที เอส Sport ครับกับมาดามเจนครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับ เอาเฮ้ยเสียตำแหน่งเสียตำแหน่งประตูโอ้โหเอาเอาประตูไม่อยู่ประตูไม่อยู่โดนไม่โดนโอ้โห เอาละสิเอาละสิ <laughs> เออทำเป็นเล่นไปครับ เออ เอาละสิครับตอนนี้ครับแม่ตากล้องเราอะไรกับการการซูมตอนนี้ซูมเข้าซูมออก <laughs> เฮ้ยซูมให้มันอยู่ ยิงจังหวะนี้ยังดีได้ครับ โมคงแถวสองโอ้โห ยังไม่ได้ครับ กรรมการให้เป็นเตะมุมครับยังให้เป็นเตะมุมอยู่ เอาละสิครับแบบนี้ ยังไม่ได้ครับ พามาแล้วไหลออกมา โอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ยังยกมาใหม่ คืนมาครับ โอ้โหตอนนี้นี่ตึงกันแล้วครับตอนนี้ ไหลออกไปครับ ขึ้นได้ ขึ้นมา เลาะมาแล้วยิงไงโอ้โห สุดยอดครับตอนนี้ เอาแล้วตอนนี้โอ้ย เอาแล้วครับกลายเป็นเตะมุมของ วุ่นวายครับ โอ้ผมกลัวเหลือเกินจะมีดราม่าซ้อนดราม่าครับแบบนี้ครับ บุก ครั้งสองครั้งเป็นประตูนี่มันไม่ได้นะครับแล้วก็ มาเข้าทาง วุ่นวายเก็บได้ไหมอ้าวเป็นบอลของวุ่นวายแล้วตัวนี้ เมื่อกี้แหละครับ เอามาแล้วครับเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ เอานี่ไงอ๋อเก็บออนนะ วุ่นวาย วุ่นวายโอ้ย เออแกจับบอลไม่ค่อยอยู่ครับแต่ถ้าจับน้องๆหนูๆนี่อยากจะอยู่แน่ๆครับผมว่าแบบนี้ฮะ เครื่องร้อน อัดมาใหม่ครับ วุ่นวายเอาแล้วชัวร์ วุ่นวายนั่นไงโอ้โห เอาละสิครับ ดักได้ครับวุ่นวาย ช่วงท้ายนี่เป็นวุ่นวายครับที่เริ่มมีโอกาสได้ยิงเยอะกว่าแล้วครับตอนนี้ ยังเป็นบอลของวุ่นวายครับ วุ่นวายทุ่มวุ่นวายพิงไว้ลื่นนิดนึงครับ ลื่นนิดนึงเอาแล้วสิครับมาแล้วครับผู้ใหญ่ไก่ครับสอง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 ผู้ใหญ่ไก่แล้ว เรียบร้อย แหมกลายเป็นผู้ใหญ่ไก่ครับตอนนี้ครับ แหมยิงขึ้นนำแล้วตอนนี้ หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ กลายเป็นผู้ใหญ่ไก่ครับยิงขึ้นนำ วุ่นวายไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ครับเอาละสิครับ ขยับครับถอยออกสามเมตรอ่ะสามห้าโอเคครับ โอ้โหครับ จะโหมบุกเอาประตูขึ้นนำครับวุ่นวายโดนประตู แล้ว ทันไหมไม่ทันครับจังหวะนี้ โอ้โหครับ เนี่ยทีมงานวุ่นวายออกสั่งลุยครับตอนนี้ครับ แพ้น้อยแพ้มากก็แพ้ครับตอนนี้ ระวังครับระวัง อืมตอนนี้ฮะ มาต่อครับ ผู้ใหญ่ไก่จะเสียขบวนไหมครับวุ่นวาย วุ่นวาย หมดแล้ว ทันโอ้ระวังครับระวังระวังระวัง เเสียวเหลือเกินครับจังหวะนี้ ยังเป็นบอลของวุ่นวายครับ ลงมาติดผู้เล่นของ ผู้ใหญ่ไก่โต้กลับแล้วครับจังหวะนี้ผู้ใหญ่ไก่ ขึ้นหลังกลับไปครับสำหรับวุ่นวาย ขอว่าเอาแล้วได้ไหมเออต้องรวบรวมพลังครับตอนนี้ พิงไว้อยู่ ฟ้า มาการเป่าให้ครับจังหวะนี้ครับเป็นบอลของวุ่นวายครับ ฟรีคิกของวุ่นวายเอ็กสายเรือทีม รอสัญญาณเสียงนกหวีดครับรอสัญญาณเสียงนกหวีด ไหล ยิงโอ้โห ยังบอกไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับเออต้องบอกว่าเอาตัวรอดครับเอาตัวรอด เวลาช่วงท้ายแล้วแบบนี้ครับ แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแม่กลายเป็นผู้ใหญ่ไก่ครับเอาชนะวุ่นวายไปได้ครับตอนนี้ก็ หนึ่งศูนย์ครับแหมคว้าสามคะแนนสำคัญไปได้เลยครับทำให้วุ่นวายนี่แพ้สองนัดซ้อนแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะอยากแก้มืออยากแก้ตัวทีมไหนตกรอบแรกนี่เรามีพื้นที่ให้อีกสองพื้นที่ฮะ แหมแค่สองใบเทาเท่านั้นนะฮะล้างตาล้างแค้นได้เลยครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ Big เอ็ม แปดสิบแปด กับมาดามเจนครับทางออนไลน์